โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Yoys Official นะครับ และนี่คือ Apex Legends Season ที่ 8 หรือว่า Mayhem นะครับก็อัปเดตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยผมจะพามาดู skill ของตัวละครใหม่อย่าง Fuse นะครับ แล้วก็ Battle Pass นะฮะอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูตัวละครใหม่กันก่อนนะครับ นี่คือ Fuse นะครับ ตัวละครใหม่ที่ฉายาคืออะไรเอ่ย Explosive Enthusiast ใช่ไหมโอเคเขาเป็นตัวละครสายบุกโจมตีนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมปลดล็อกก่อนเลยนะ เงินแดงผมเหลือเยอะมากนะ12,000จัดไปนะฮะ นี่ Fuse นะครับผม โอเค เรามาดูความสามารถของ Fuse ขอดู skin ก่อนนะ มีนี่ครับแมนโอ้ยอย่างเท่นะฮะ เดรสกับจันนะฮะ Natural Born เอ้ย อันนี้มันเท่ว่ะ <laughs> ดูดีทุกอันเลยครับ ผมรู้สึกว่า skin ของ Fuse นี่ออกมาเจ๋งทุกอันเลยโอเค ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเขากันก่อนนะครับ เริ่มจาก Grenadier นะครับ สามารถถือระเบิดได้มากขึ้นต่อ1สล็อตนะฮะ ปกติใน Apex Legends เนี่ยเขาจะถือระเบิดได้ 1 ลูกต่อ 1 ช่องนะ อันนี้ก็จะเป็นสามารถพกได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะ skill Q Knuckle Cluster เอาเดี๋ยวขอย้อนมาที่ passive ก่อนนะ passive มันจะสามารถใช้ระเบิดได้แม่นยำขึ้นรวดเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็น่าจะไกลขึ้นด้วยหรือเปล่า โอเคนะ skill Q Tactical นะฮะ Knuckle Cluster นะฮะ ยิงระเบิด cluster ออกไปนะครับ สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนั่นเองนะครับผม แล้วก็ skill ultimate อย่าง The Mother Load นะฮะ ยิงปืนระเบิดออกไปนะฮะ แล้วก็ล้อมศัตรูไว้ด้วยกำแพงไฟนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูการเล่นของมันนะ เดี๋ยวไปทดสอบกันที่ Firing Range นะครับผม มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามี ปืน The 30 30 Repeater ด้วยซึ่งเป็นปืนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในซีซั่นนี้นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โชคดีที่เกมนี้เขามี Firing Range เนาะสามารถทดสอบได้นะฮะแต่เหมือน โอเค เหมือนกับมันใช้เวลาหาห้องนั้นนี่มันเป็นแบบเป็นสนามยิงปืนเนาะ โอเคครับ ผมอยู่กับตัวคอนฟิวส์นะฮะ มาดูกันระเบิดเนี่ยพกได้ 2 ลูกใช่ไหมพอเป็นฟิวส์นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ นี่เลย นี่ฮะ สังเกตไหมว่ามันจะกลับมาเป็นเหมือนช่วงซีซั่นแรกๆนะครับผมที่เราสามารถพกระเบิดได้ 2 ลูกนั่นเอง นี่เป็นการแล้วก็วิธีใช้ระเบิดของฟิวส์เนี่ยก็คือเขาจะเอาไว้ที่ มือขวานะฮะ นี่แล้วก็ยิงอย่างนี้ คือมันจะมี indicator บอกเลย มันไม่เหมือนกับ ตัวอื่น ถ้าเป็น แชมเปี้ยนตัวอื่นเนี่ย เวลาเราง้างระเบิดเนี่ยมันจะไม่ขึ้นแนะนำแบบนี้นะ
Firing a frag.
นี่ เหมือนมันบอกด้วยว่ามันเด้งไปทางไหนใช่ไหมเนี่ย
Frag away.
เห็นไหมมันบอกด้วยว่ากลิ้งนะฮะ มันกลิ้งไปทางนั้น โอเค แล้วก็พกได้ 2 ลูกนั่นเองนะฮะ ถ้ามีระเบิดหลายแบบแล้วก็ มาใช้ดูกันนี่ เขาก็จะเปลี่ยน เอ้ย มันเท่มากคุณผู้ชม Arc Star นี่จะไม่มีบอกนะ อุ้ยอย่างนี้มันค่อนข้างโอเคเนี่ย
There goes me Arc Star.
โอ้โห แล้ว Arc Star นี่แค่โดนก็ เรียบร้อยฮะมาดู ต่อไปเป็น skill Q skill Q เป็นยังไง มาดูกัน นี่
Knuckle cluster out.
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทำ damage แบบนี้เลยเหรอโอ้20 วินะฮะคุณผู้ชมใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวผมขอชาร์จ ultimate แป๊บหนึ่งนะฮะ ultimate อยู่ไหน ultimate อ่ะนี่ นะครับ ultimate จะชื่อ The Mother Load นะเดี๋ยวผมใช้ skill Q ดูทีหนึ่งนะ skill Cluster Bomb นะ มาดูกันสมมติว่า skill Q พร้อม ยิงไป
Deploying me knuckle cluster.
อ๋อทำระเบิดทีละ10 10มันทำ damage ต่อเนื่องนะผมว่าอย่างนี้มันก็แบบถ้าเกิดจังหวะนัวๆเนี่ยมันน่าจะใช้ได้ผลนะ skill Z มา The Mother Lode กันบ้างนะนี่ปืนใหญ่นะครับผมมันจะมีจุดตกด้วยนะสมมุติว่าผมลงตรงนี้เลยนะฮะปึ้ ม
Dropping the mother load. Mind your 3KZ.
โอ้โห ล้อมศัตรูไว้ด้วยกำแพงไฟ damage 12โอ้ เอาเรื่องฮะ โอเคผมว่าฟิวส์นี่น่าสนใจกว่าที่คิดแล้วแหละจริงๆโอ้แล้วไฟอยู่นานมากนะคุณผู้ชม ไฟอยู่นานมากๆนะครับโอเคฮะมาเดี๋ยวมาดูปืนใหม่อย่าง The 30 30 Repeater กันบ้างนะครับผม จะอยู่ในหมวดของAssault Rifle นะครับนี่นะฮะ โอ้โหควงเท่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวขอเก็บกระสุนก่อนนะฮะการยิงเนี่ยเห็นว่าจะเป็นแบบ semi auto นะครับก็คือยิงและชักทีละนัดนะฮะ ดูความต่อเนื่องนะฮะ โอ้เร็วอยู่นะฮะเร็วอยู่ โอ้ reload แบบทีละนัดนะครับผม โอ้โหโอเคฮะของที่แต่งได้นะครับจะมี magazine นี่เรามี Golden Magazine ด้วยนะครับผม ก็บรรจุได้เป็น12นัดนะครับเหมือนกับว่า Golden Magazine เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ถืออาวุธนั้นอยู่มันจะ reload ให้โดยอัตโนมัติเดี๋ยวผมดูนะฮะผมจะยิงให้กระสุนหมดก่อน ผมเหลือไว้1นัดแล้วผมสลับมาถือ P2020 ครับ ประมาณ5วินะเห็นเขาบอกว่า5วินะครับผม เห็นไหมขึ้นเลยขึ้นที่หน้าจอเลยครับว่ากระสุน reload เรียบร้อยแล้วสุดยอดไปเลยนะฮะ เรามาดู ของแต่งนะครับมี scope ใช้ scope สูงสุดน่าจะได้เป็นคูณ3นะครับผม โอ้ชาร์จได้ด้วยนะฮะชาร์จได้ด้วย โอ้โห100นะครับเข้าหัวถ้าชาร์จโดนนะครับผมแล้วก็ติดลำติดพันท้ายได้นะฮะพันท้ายผมเลือกเป็นสี พันท้ายสีม่วงอ่ะมันน่าจะ เข้ากล้องได้เร็วขึ้นนะถ้าเกิดพันท้ายสีม่วงนะติดตั้งอุปกรณ์เสริมไว้3อย่างนั่นเอง โอ้เอาเรื่องครับโอเคนี่ก็คืออาวุธใหม่ The 30 30 Repeater นะครับผมเจ๋งใช้ได้เลย fire rate ก็ โอเคนะใช้ได้ใช้ได้ อ่ะโอเคครับเรา ดูตัวละครกับปืนแล้วทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปดู Battle Pass กัน มา Battle Pass Season 8 นะครับ ที่มีชื่อว่า Mayhem นะครับ เมื่อคุณจ่ายเงินทันทีนะครับ ซื้อปุ๊บเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้ก็คือนี่เลยเลเวล1ครับ เป็น skin นะครับ Art of War ของ Fuse นะครับผม skin Boundless Envy ของ Loba นะครับ แล้วก็ skin Gatekeeper ของ Gibraltar นั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ปืนสีทองหนึ่งอันก็คือ Chain Beast ของ Flatline นะครับ อุ้ยเท่นะ ใช้ได้อยู่นะเนี่ยเฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลยนะฮะแล้วก็ของรางวัลนะครับ ก็เหมือนกับทุกซีซั่นอาจจะมีรางวัลใหญ่เลเวล 25 นะครับ เป็น Radical Action ของบังกาลอนะครับ โอ้โห นี่มาแบบเท่เลยติดยศมาเต็มเลยเนี่ย
You got
อีกอันจะเป็นเลเวล 50 นะครับ เป็น Lifeline นั่นเอง Bad to the Bone นะครับ แล้วก็ใหญ่สุดเลยน่าจะเป็นเลเวล 100 นะครับผมกับปืนประจำซีซั่นอย่าง Longbow DMR X1 นะครับ ที่นี่เลยนะครับ ตอนเลเวล 100 เนี่ยจะเป็นสีขาสีแดงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ 110 จะเป็นสีขาวน้ำเงิน โอ้เฟี้ยวฟ้าวอลังการมากๆนะฮะ และนี่ก็คือทั้งหมดใน Apex Legends Season 8 อ่ะเดี๋ยวเรามาดู Challenge นิดนึงเห็นเขาบอกว่าในซีซั่นนี้นะครับผมเขาปรับ Challenge ของ Battle Pass ให้เก็บง่ายขึ้นนะฮะอ่ะอย่าง week แรกทำ damage 1,000 ด้วยปืนพกนะฮะ ได้ 10 ดวง โอ้10 ดวงก็คือ1เลเวลเลยหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ผมขอดูดาวก่อนนะ ดาวมัน 1 2 โอเค 10 ดวง1เลเวลนะครับผม 10เล่น 10 ครั้งด้วย Rampart Bloodhound นะครับ ได้ top 10 20 ครั้งนะฮะ ยิง 50 knockdown 5,000 damage โอเค ผมว่า challenge ภาพรวมคือง่ายขึ้นนะครับ อย่างรายวันก็มีเล่น 2 เกมนะฮะผมทำ damage 210 ด้วย Loba นะฮะทำ damage 400 ด้วย G7 Scout แล้วก็perform one finish move ซึ่งอันนี้เราสามารถใช้เงินแดง reset ได้นั่นเอง โอเค ผมมองว่าภาพรวมนั้นดูดีขึ้นนะครับ สามารถเก็บน่าจะเก็บได้ง่ายขึ้นนะครับผม มาดู skin ปืนกันหน่อย 3030 Repeater ผมอยากเห็นมากว่า skin ของเขาเจ๋งขนาดไหนฮะ มาดูสิ อันนี้นะฮะ มี Super Speedway oh my god สวยมาก สวยมากคุณผู้ชม เออ Sleek อยู่ไหน เจ๋งมากครับ Bullet โอ้โหเขาออกแบบ skin มาได้สวยมากเลยผมแบบ Wild West ครับ เออ เฮ้ย เฮ้ย ผมชอบมากเลยอ่ะ โอ้โห ผมลังเลแล้วคือแบบ skin ตัวละครก็เท่ไง เออ skin Fuse ก็เท่ไง ดูดิ มันเจ๋งมากเลยอ่ะ เออ แล้ว skin ปืนก็เท่ แจ่มแจ่มแจ่มโอเค โอเค นะ โอเค และนี่คือทั้งหมดใน Apex Legends Season 8 Mayhem นะครับ เริ่มแล้ววันนี้สำหรับคุณผู้ชมที่เล่นอยู่ก็เดี๋ยวมาดูมาเริ่มซีซั่นนี้ไปด้วยกันนะ ก็นะครับ วันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามช่องผมนะ ต่อจากนี้น่าจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ Apex Legends เยอะขึ้นแล้วมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม เดี๋ยวไปเล่นต่อละ แย่